ท่านที่กำลังเตรียมสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามเล็กค่ะ หลักมีว่าเมื่อมีการแสดงเจตนาอุทิศโดยยกที่ดินให้แก่ทางราชการ แม้จะยังไม่ได้มีการจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ก็ต้องถือว่าที่ดินดังกล่าวตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินทันที แต่ว่าหากเป็นกรณีที่ผู้แสดงเจตนาอุทิศเขาได้แสดงเจตนายกที่ดินให้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินโดยมีเงื่อนไข ว่าทางราชการเนี่ยจะต้องดำเนินการก่อสร้างอาคารและสิ่งปลูกสร้างภายในกำหนด แต่ปรากฏว่าทางราชการไม่ได้ปฏิบัติตามให้เป็นไปตามเงื่อนไข กรณีนี้ยังถือไม่ได้ว่าที่ดินตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน เป็นฎีกาที่ 1434/2563 ค่ะ คดีนี้หนังสือแสดงความประสงค์เรื่องการอุทิศที่ดินให้กับทางราชการ หรือยินยอมให้ทางราชการเข้าไปดำเนินการเพื่อให้มีการใช้ประโยชน์ร่วมกันทำขึ้นระหว่างโจทก์ในฐานะผู้บริจาค กับจำเลยในฐานะผู้รับบริจาค เมื่อทั้งสองฝ่ายตกลงทำหนังสือกันไว้เช่นนี้ แม้ว่าจะไม่ได้จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ก็ย่อมมีผลผูกพันโจทก์และจำเลยในฐานะเป็นบุคคลสิทธิ์ จำเลยจึงต้องปฏิบัติตามข้อสัญญาที่ระบุไว้ในหนังสือแสดงความประสงค์ ซึ่งตามข้อสัญญานั้นโจทก์ยกที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยโดยมีเงื่อนไข เมื่อเป็นเช่นนี้ ที่ดินพิพาทจะตกเป็นของทางราชการ และตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ก็ต่อเมื่อจำเลยได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขแล้ว ดังนั้น เมื่อจำเลยไม่ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างอาคารและสิ่งปลูกสร้างภายในระยะเวลา 16 เดือน นับแต่วันจดทะเบียนการให้ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ ก็ต้องถือว่าที่ดินดังกล่าวยังไม่ตกเป็นของทางราชการ แล้วก็ไม่ตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน โจทก์จึงมีสิทธิ์ฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการให้ที่ดินพิพาทได้